เทคนิคการตั้งราคาของเราในวันนี้ สิ่งที่ลิศกำลังจะสื่อให้ทุกคนเข้าใจก็คือ อยากได้กำไรเท่าไหร่สามารถตั้งราคานั้นไปได้เลย สวัสดีค่ะ กลับมาเจอกับอลิสนะคะ ในช่อง Alit Alitta ค่ะ ก็วันนี้นะคะจะมาตอบคำถามนะคะ เพื่อนๆที่ถามมาใน YouTube นะคะว่าลิศขายเสื้อผ้าเนี่ยลิศบวกกำไรยังไงนะคะ วันนี้ก็จะมาแชร์เทคนิคในการตั้งราคาของลิศนะคะ ก่อนจะไปฟังนะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด Subscribe ให้ลิศด้วยนะคะ ก่อนอื่นน่ะลิศต้องบอกก่อนนะว่าลิศไม่ได้มีหลักการอะไร ไม่ได้จบการตลาดเศรษฐศาสตร์ใด ๆ เลยนะคะ วันนี้ที่จะมาเล่าให้ฟังก็คือเป็นประสบการณ์ แล้วก็เป็นความพึงพอใจของเราล้วนๆเลย การตั้งราคาของสินค้าเนี่ยมันไม่มีอะไรถูกผิดนะทุกคน มันขึ้นอยู่กับแบบความพึงพอใจของแม่ค้าในแต่ละร้านค้าเลยนะคะ ส่วนตัวลิศแล้วอ่ะเวลาที่ลิศจะตั้งราคาลิศจะมีกำไรในใจที่ลิศอยากได้ยกตัวอย่างเช่นลิศอยากได้กำไรต่อตัวคือหนึ่งร้อยบาท สมมุติลิศไปซื้อจากประตูน้ำมาสองร้อยบาทลิศก็จะขายสามร้อยรับมาสามร้อยบาทก็จะขายสี่ร้อยรับมาหนึ่งร้อยห้าสิบก็จะขายสองร้อยห้าสิบอะค่ะประมาณนี้ก็คือมีกำไรในใจ แต่ว่าพอลงท้ายด้วยศูนย์ ศูนย์เนี่ยก็จะรู้สึกว่ามันแพง ก็จะพยายามลงท้ายด้วยแบบเก้าสิบอะไรอย่างเงี้ยจากเมื่อกี้ที่ลิศอธิบายว่าสามร้อยบาทแล้วลิศขายสี่ร้อยมันก็จะเป็นสามร้อยเก้าสิบบาทอย่างเงี้ยทุกคนสมมุติสองร้อยบาทก็จะขายสองร้อยเก้าสิบบาทอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็คือมีกำไรในใจแล้วก็ตั้งไปตามนั้นเลยลิศก็ใช้เทคนิคเนี้ยมาตั้งแต่เริ่มขายแรกๆเลยอะจนมาแบบก่อนที่จะเปลี่ยนมาขายงานป้ายตัวเองอะค่ะก็ยังใช้เทคนิคนี้อยู่เนาะเพราะลิศรู้สึกว่ากำไรที่ลิศอะตั้งไว้ในใจเนี้ยมันเป็นกำไรที่ลิศอะพึงพอใจด้วยแล้วก็ไม่เอาเปรียบผู้บริโภคแล้วก็ไม่ทำลายตลาดให้ตลาดแบบแฟชั่นด้วยกันมันเสียนะคะไม่ได้รู้สึกว่ามันแพงเกินไปอะค่ะคุ้มค่าที่ที่ลูกค้าจะต้องจ่ายแล้วก็เราก็โอเคด้วยแล้วก็มันก็จะมีช่วงนึงอะที่ลิศรู้สึกว่ามันจะมีแม่ค้าลดราคาสินค้าลงเพื่อที่แบบจะได้ดึงลูกค้าเข้าหาร้านตัวเองมากยิ่งขึ้นอะไรแบบเนี้ยเราก็มาคุยกันว่าเออเราจะไปแข่งเรื่องราคากับเขาไหมเพราะว่าแต่ละร้านคือลดแบบลดโหดอะลดโหดอะ ลิศก็เลยรู้สึกว่าเออลิศไม่ได้อยากแข่งแบบนั้นนะคะเราก็เลยขายราคาเท่าเดิมแต่เราจะทำยังไงอะสินค้ามันเหมือนกันอะถ้าเขาขายถูกกว่าแล้วเราขายแพงกว่าแต่จะทำยังไงให้ลูกค้าอยู่กับเราได้เราก็มาเพิ่มในเรื่องของคุณภาพกับบริการคือในส่วนของสินค้าเนี่ยสิ่งที่ลิศทำเสมอนะคะก็คือลิศไปเลือกสินค้าเองจับผ้าเองทุกครั้งตลอดอยู่แล้วพอได้สินค้ามาปุ๊บนะคะลิศก็จะให้น้อง คิว ซี ก่อนแล้วก็แพ็คใหม่พอเวลาที่เราส่งไปให้ลูกค้าค่ะ error หรือความผิดพลาดที่จะเจอตำหนิมันจะน้อยมากๆนะคะเพราะฉะนั้นน่ะการเกิดความไม่พึงพอใจของลูกค้ามันก็จะน้อยลงตามไปด้วย service หลังบ้านเราก็ up ขึ้นเพราะฉะนั้นลิศก็ยังยืนอยู่ได้ในกำไรที่ลิศแบบได้เหมือนเดิมมาเรื่อยๆมาเรื่อยๆจนเมื่อสองปีที่แล้วการแข่งขันมันสูงแบบสูงสุดๆอะกำไรสิ สิบยี่สิบ บาทก็เริ่มเอากันแล้วอะทุกคน แต่ลิศอะก็มองว่าถ้าในระยะยาวถ้าเกิดเกิดเหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้นอะตลาดมันก็จะพัง ดังนั้นตัวลิศกับเบลอะค่ะก็เลยเริ่มที่แบบว่าเริ่มที่จะมาทำแบรนด์เป็นของตัวเอง เพื่อที่จะได้แบบไม่ต้องแข่งขันราคากับใครเลย จากราคาเดิมที่เราเคยขายงานแฟชั่นแพงสุดก็แบบ สองร้อยเก้าสิบ แต่พอเรามาทำแบรนด์เป็นของตัวเองอะค่ะ ห้าร้อยเก้าสิบ บาท คือราคาที่เราตั้งเอาไว้ มีกำไรที่เราตั้งเอาไว้ในใจ แล้วก็เวลาราคาขายก็คือ ห้าร้อยเก้าสิบ สิ่งที่ลิศคำนึงถึงก็คือกำไรที่เราคาดหวังมีในใจยังได้เหมือนเดิม แต่จะทำยังไงให้ลูกค้าที่จ่าย ห้าร้อยเก้าสิบ บาท ลูกค้าก็รู้สึกว่ามันคุ้มค่ามากที่สุดนะคะลิศก็มาไล่ทีละข้อเลย คุณภาพของสินค้าใช่ไหมลิศก็ทำไปเลยค่ะ มีซับในกุ้นตะเข็บวงแขนให้ลูกค้าทำงานคุณภาพหลักพัน ซื้อไปแล้วเหมือนงานแบรนด์เหมือนงานในห้าง แต่จ่ายในราคาหลักร้อย มันก็คุ้มค่าสำหรับลูกค้า เพิ่ม value ให้กับสินค้าของเราโดยการที่ทำสินค้าไม่เหมือนใคร แล้วก็ทำ limited ทุกรุ่น เพราะฉะนั้นน่ะใครอยากได้สินค้าก็คือจะต้องรีบ F รีบซื้อของของเราอย่างเงี้ยค่ะ เวลาที่ลูกค้าได้ไปอ่ะลูกค้าก็จะรู้สึกว่าเออ มันมีแค่เนี้ยในประเทศเราอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่าลิศทำมาแบบไม่กี่ร้อยตัวอย่างงี้ใช่ไหมลูกค้าได้ไปก็ใส่เออสวยก็จะมีแต่คนชม พอคนอื่นอยากได้ตามอ่ะก็ไม่ได้แล้วเพราะของมันหมดไปแล้วอะค่ะ มันก็ทำให้จากการแค่ซื้อสินค้าเสื้อผ้าธรรมดา บางคนก็กลายเป็นสะสมเสื้อในแต่ละรุ่นของเราอย่างเงี้ยแทนนะคะ แล้วก็บริการของเราอ่ะจากเดิมคือมี คิว ซี สินค้าก่อนอยู่แล้วลิศทำมาตั้งแต่งานแฟชั่นอยู่แล้ว พอมาเป็นแบรนด์ของตัวเองเราก็คงยังคง คิว ซี สินค้าให้ลูกค้าก่อนเหมือนเดิม แต่สิ่งที่เพิ่มเติมขึ้นมาได้นะคะ ตอนขายงานแฟชั่นมันไม่มีไซส์แต่พอเรามาทำแบรนด์เป็นของตัวเอง เราสามารถทำไซส์ให้ลูกค้าเลือกได้ลิศมี S มี M มี L มี เอ็กซ์ แอล ให้ลูกค้าเลือก ซี เอฟ ไปแล้วใส่ไม่ได้ ถ้าเรายังมีสินค้าไซส์ที่ลูกค้าต้องการ เรายินดีให้ลูกค้าส่งกลับมาเปลี่ยนไซส์ได้เลยค่ะ เพราะฉะนั้นมันก็คือการสร้างความสบายใจให้กับลูกค้าที่จะซื้อสินค้ากับเรา มีปัญหาใช่ไหมมีตำหนิใช่ไหมส่งมาเคลมได้เลยค่ะ เรารับผิดชอบให้ทั้งหมด ดังนั้นลิศก็เลยมองว่าทุกธุรกิจเนี่ยมันมีลูกค้าที่เขา concern คุณภาพกับบริการมากกว่าราคาอยู่แล้ว ย้อนกลับมาที่เทคนิคการตั้งราคาของเราในวันนี้ สิ่งที่ลิศกำลังจะสื่อให้ทุกคนเข้าใจก็คือ อยากได้กำไรเท่าไหร่สามารถตั้งราคานั้นไปได้เลย แต่สิ่งที่คำนึงถึงมากที่สุดนะคะก็คือลูกค้าที่จะเป็นคนจ่ายเงินให้กับเราอ่ะเขาคุ้มค่าคุ้มราคาด้วยหรือเปล่า ถ้าลูกค้าพึงพอใจทุกอย่างมันก็จะจบลงแบบอย่างสวยงาม เราได้กำไรในสิ่งที่เราแบบตั้งใจเอาไว้ ลูกค้าก็ได้ของที่เขาแบบซื้อมาแล้วก็คุ้มกับเงินที่เขาจ่าย ธุรกิจมันก็จะเดินต่อไปได้ค่ะ ก็วันนี้สิ่งที่ลิศพูดมาก็อาจจะแบบว่าอาจจะมีประโยชน์กับพี่ๆไม่มากก็น้อยนะคะ ถ้าเกิดว่ามีประโยชน์ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์หรือกด subscribe ให้ลิศด้วยนะคะ วันนี้ลิศไปก่อนแล้วค่ะ บ๊ายบาย